เรื่องแรกวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ในส่วนของกลุ่ม WEVO กลุ่มทะลุฟ้าเขามีการนัดหมายจัดกิจกรรมสงกรานต์มหาชนเขาใช้คำว่ามหาชนนะครับนัดหมายกันที่สะพานผ่านฟ้าเพื่อที่จะเดินหน้าไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับไปแสดง สัญลักษณ์เชิงประชาธิปไตยกันที่นั่นเนี่ยนะครับ สัญญาณล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับคุณเบญจพรผู้สื่อข่าวของเรานั้นอยู่ที่นั่นนะครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอ็กซ์ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะที่รับชมอยู่ทุกๆช่องทางเลยค่ะวันนี้ทีมข่าวของเรานะคะได้ออกมารายงานข่าวนอกสถานที่นะคะกับม็อบวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะซึ่งวันนี้นะคะเป็นการจัดงานสงกรานต์นะคะของทางกลุ่มทะลุฟ้าแล้วก็ทางกลุ่ม WEVO นะคะ ภาพบรรยากาศสดๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพซูมภาพไปที่ด้านหลังนะคะตอนนี้บรรยากาศในพื้นที่ก็ เหมือนมินิคอนเสิร์ตเลยนะคะคุณเอกคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ทางกลุ่มทะลุฟ้านะคะแล้วก็ทางกลุ่ม WEVO ผู้ชุมนุมเนี่ยกำลังร้องรำทำเพลงกันนะคะอยู่ในพื้นที่มีการเล่นดนตรีสดนะคะแล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะคะเมื่อช่วงเวลาก่อนหน้านี้ค่ะประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ได้มีเหตุการณ์ที่ ทำเอาตกอกตกใจเหมือนกันนะคะเมื่อม็อบมาเผชิญหน้ากับม็อบนะคะโดยทางกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสนะคะก็วันนี้ทางกลุ่มนี้เขาก็ได้มีการนัดหมายกันไว้ว่าจะมาร้องเพลงนะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเช่นกันซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาต่อเนื่องจากทางกลุ่มทะลุฟ้านะคะแล้วก็ทางกลุ่ม WEVO ที่มีการนัดหมายมาจัดงานสงกรานต์กันในบริเวณเดียวกันนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เกรงว่า จะเกิดการเผชิญหน้ากันหรือเปล่าค่ะแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะคุณเอ็กซ์แล้วก็คุณผู้ชมคะทางกลุ่มสปปสนะคะได้เคลื่อนขบวนมาทางถนนดินสอนะคะ ซึ่งทางกลุ่มนั้นก็ได้มีการนำรถติดตั้งเครื่องขยายเสียงนะคะขับเข้ามาทางถนนดินสอแล้วก็เมื่อมาถึงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะแน่นอนว่ากลุ่มที่ปักหลักอยู่ในพื้นที่นะคะทั้งกลุ่มทะลุฟ้าแล้วก็กลุ่ม WEVO นะคะก็มีผู้ชุมนุมเนี่ยกลูกันเข้าไปนะคะในพื้นที่ที่ทางฝั่งที่กลุ่มสปปสนั้นได้เคลื่อนขบวนมาค่ะซึ่งหากมองภาพนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราหันหน้าไปทางสะพานผ่านฟ้านะคะทางกลุ่มสปปสเนี่ยเคลื่อนมาทางถนนดินสอเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะแล้วก็ทางกลุ่ม ผู้ชุมนุมเดิมเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยานั่นเองค่ะ แต่ว่าในช่วงขณะเกิดเหตุนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำรถมากั้นนะคะแล้วก็ตั้งแนวเจ้าหน้าที่ตำรวจกั้นพื้นที่ไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยรวมไปถึงทางกลุ่มกาดนะคะของทางผู้ชุมนุมเองเนี่ยก็ได้เข้ามากั้นพื้นที่ไม่ให้เกิดการปะทะกันนะคะก็จาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มีความรุนแรงนะคะก็มีการปะทะคารมกันนะคะแล้วก็ ทางต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาหลังจากทางกลุ่มสปปสนั้นได้มีการร้องเพลงนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นค่ะทางกลุ่มทะลุฟ้านะคะแล้วกลุ่ม WEVO ก็ทยอยกลับมารวมตัวกันยังพื้นที่ ด้านหน้าแมคโดนัลล์นะคะหรือโรงเรียนสตรีวิทยาเหมือนเดิมค่ะซึ่งตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะพวกเขามีการทำกิจกรรมขายกุ้งขายสินค้าที่ระลึกนะคะแล้วก็มีการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็ มีการเล่นดนตรีนะคะแล้วก็ร้องรำทำเพลงกันอยู่ตรงนี้ส่วนไฮไลท์ของวันนี้ก็มีการรดน้ำอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทำความสะอาดนะคะรดน้ำหมุดคณะราษฎรนะคะแล้วก็มีการประกาศเจตนารมณ์จากปูนทะลุฟ้าด้วยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะแกนนำที่มาก็นอกจากปูนทะลุฟ้าก็มีโตโต้นะคะซึ่งเป็นแกนนำของทางกลุ่ม WEVO อยู่แล้วในการเข้ามาในพื้นที่นะคะนอกจากนี้ยังพบว่ามีลุงปนัสยานะคะที่ได้เข้ามาในพื้นที่ด้วยแล้วก็ตัวลุงเนี่ยช่วงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะคุณคุณเอ็กซ์คะคุณผู้ชมคะก็ได้มีการนำน้ำใส่ขันเนี่ยเดินไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นนายตำรวจนะคะอยู่บริเวณร้านกาแฟเนี่ยเอาน้ำไปรดน้ำทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พูดกลับมาว่าก็ขอให้โชคดีมีชัยนะทุกคนนะคะก็เป็นหนึ่งในสีสันที่วันนี้เกิดขึ้น ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะก็ ยังคงมีกิจกรรมต่อเนื่องค่ะโดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะก็มีการประกาศว่ากิจกรรมในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณสองทุ่มนะคะของวันนี้ก็จะมีการประกาศแยกย้ายกันในช่วงเวลานั้นซึ่งตอนนี้ทีมข่าวเราก็ยังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่แล้วก็รายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะหากมีความคืบหน้าในส่วนตรงนี้ก็จะมีการรายงานกลับเข้าไปที่สตูดิโออีกครั้งหนึ่งค่ะคุณเอกคะ
ครับขอบคุณนะฮะคุณเบญจพรครับภาพที่ผู้ชมเห็นนี่นะฮะนี่คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับดูผ่านๆนี่ตอนแรกนึกว่าถนนข้าวสารนะครับเพราะว่ามีดนตรีมีแสงสีนะครับแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มทะลุฟ้าที่เขาไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับยังคง ร่วมกิจกรรมสงกรานต์กันอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณสักสองทุ่มนะครับแต่ถ้าถ้ามีเหตุการณ์อะไร ด่วนเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณเบญจพรนะครับจะตัดสัญญาณสดเข้ามา รายงานสดเข้ามานะครับจากสถานที่นะครับทีนี้เราย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากันหน่อยนะครับสำหรับการชุมนุมของกลุ่ม WEVO กับกลุ่มทะลุฟ้าที่เขาได้นัดหมายกันตอนแรกเนี่ยนัดหมายกัน สิบโมงเช้านะครับแต่ว่ามีการขยับเวลาเป็น สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สะพานผ่านฟ้าก่อนจะมุ่งหน้ามายังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ กลุ่มทะลุฟ้าอย่างที่คุณเบญจพรเขาชี้แจงเมื่อสักครู่ก็คือว่าเป้าหมายวันนี้ของการชุมนุมก็คือการมาทำความสะอาดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและพื้นที่โดยรอบนะครับเพื่อชะล้างสิ่งสกปรกต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามาในชีวิตตามความเชื่อของคนไทย ก็ปรากฏว่า พอมีการประกาศว่าจะมาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับวันนี้ตำรวจมาเร็วกว่าฮะ ตำรวจเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงนะครับมารออยู่ที่โดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับจากสน.ชนะสงครามแล้วก็สน.สำราญราชนะครับก็กระจายกำลังกันอยู่โดยรอบอนุสาวรีย์ ขณะที่ผู้ชุมนุมเองกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อชีวิตเขาก็มาตั้งเวทีรอกันตรงบริเวณด้านหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ตรงหน้าร้านแมคโดนัลล์นะครับมีการนำสิ่งของต่างๆมาขายนะมีปืนฉีดน้ำมีอาหารมาจำหน่ายนะครับแล้วกลุ่ม วีโวก็เอาเตาย่างกุ้งเนี่ยมาขายด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย ปรากฏว่าพอใกล้ถึงเวลาเนี่ยนะครับ ผู้ชุมนุมที่นัดหมายกันไว้ที่ บริเวณสะพานผ่านฟ้านี่นะครับนักผู้สื่อข่าวเราเนี่ยรายงานบอกว่ายังไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่ ผู้ชุมนุมที่อยู่ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาก็เลยย้อนกลับไปฮะ เขาก็เลยย้อนกลับไปที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนขบวนนี่คือขบวน เริ่มเคลื่อนขบวนนะครับออกมา จากบริเวณสะพานผ่านฟ้า ก็มีป้ายต่างๆนะครับจะเห็นนะฮะมีป้าย นะ สวัสดีประชาธิปไตยจงบังเกิดนะฮะสุขสันต์วันสงกรานต์นะมีป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองมีป้ายต่างๆแสดงความเห็นต่างๆของขบวนพาเหรดจะเรียกว่าขบวนพาเหรดก็ได้นะครับที่เคลื่อนขบวนมาจากบริเวณสะพานผ่านฟ้ามาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ขณะเดียวกันอย่างที่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นที่น่าจับตาก็คือ ห้าโมงครึ่งเนี่ยกลุ่มสปปสอาชีวะปกป้องสถาบันเนี่ยเขานัดหมายกันนะครับทีนี้ตำรวจก็เลยจะดูเยอะเป็นพิเศษสำหรับวันนี้ แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งหลายคนก็กลัวว่ามันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว คือก่อนที่ขบวนเขาจะเริ่มเดินมาถึงเนี่ยประมาณสักบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองครึ่งนะฮะ ที่ถนนหลานหลวง ที่ถนนหลานหลวงตำรวจเนี่ยไปขอตรวจรถเครื่องเสียงของกลุ่มทะลุฟ้าคันหนึ่ง เป็นรถเครื่องเสียงของกลุ่มทะลุฟ้า แล้วก็ขอตรวจสอบบัตรประชาชน ของคนขับ ถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะ ทีนี้เนี่ยคนที่ออกมาตอบเนี่ยเขาก็หัวเราะคนที่เป็นคนที่ขับรถร่วมขบวนมาเนี่ยเขาก็หัวเราะก็บอกเอ๊ะยังไงจะมาตรวจสอบทำไมว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า คนที่มาในรถเนี่ยคือคุณธนพัฒน์กาเพ็งหรือว่าปูนทะลุฟ้า ปูนทะลุฟ้าเนี่ยก็บอกกับตำรวจว่าเอ้าชาติพันธุ์เนี่ยก็คือคนนะ ก็เป็นคนเหมือนกันนะ ระหว่างมีการพูดคุย กันระหว่างตำรวจกับตัวของรถเครื่องเสียงของทะลุฟ้าปรากฏ กลุ่มทะลุแก๊ส กลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยเขาทราบข่าวฮะว่าตำรวจมาดักสกัดรถของกลุ่มทะลุฟ้า กลุ่มทะลุแก๊สเขาก็เลยขับมอเตอร์ไซค์กันมาฮะ จากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ยกขบวนกันมาเลยฮะนี่ฮะยกขบวนกันมา ให้กำลังใจรถเครื่องเสียงที่ถูกตำรวจสกัดเอาไว้ นะครับทีนี้มันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นตรงนี้ เพราะว่า กลุ่มที่เขามาเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมตำรวจต้องมาสกัด ก็ต้องให้ปล่อยไปสิตำรวจก็พยายามที่จะเหมือนจะพูดจะคุยบอกเจรจาต้องต้องไม่ให้ผ่านนะไม่ยอมให้ผ่านเอากลวยมาวางแล้วก็มายืนขวางหน้ารถ นะ ปรากฏว่า ผู้ชุมนุมเองเนี่ยพอเห็นตำรวจไม่ผ่านเขาก็เปิดเพลงเลยฮะ มาร์ชพิทักษ์สันติราษฎร์ เกียรติตำรวจของไทยเนี่ยนะฮะเพลงนี้เนี่ย เปิดเสร็จดังสนั่นเลยฮะ คนขับรถเนี่ยก็พยายามที่จะเบี่ยงออกนะจากเลนที่ถูกเจ้าที่บล็อกเอาไว้ นะ เบี่ยงรถออกมา ผู้ชุมนุมบางส่วนก็เข้าไปกันตำรวจเอาไว้สุดท้ายเนี่ยรถเครื่องเสียงสามารถ หลบออกมาได้ นี่ตอนแรกเจรจากันไม่เป็นผลนะฮะตำรวจก็ไม่ยอมให้ผ่านสุดท้ายนี่นี่นี่จังหวะนี้ ผู้ชุมนุมก็มาบอกบอกไม่ต้องไปแล้วต้องไปแล้วตำรวจก็มายืนขวางกลางมือแบบนี้ฮะ นี่นี่ ตำรวจไม่ยอมให้ผ่านฮะ
สั่งมาได้เลยออกคำสั่งมาได้เลยยัดเยียดมาได้เลย
ผู้ชุมนุมก็พยายามจะคุยครับบอกขอผ่านไปเพราะว่าก็เป็นรถเครื่องเสียงที่ต้องไปใช้ในกิจกรรมที่ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สุดท้ายตรงนี้ฮะ รถออกไปเลยฮะ ไม่สนใจแล้วฮะตำรวจก็ห้ามไม่อยู่แล้วตรงนี้ สุดท้ายรถเครื่องเสียงก็ผ่านด่านตำรวจไป จนได้ นะครับ ทีนี้พอรถเครื่องเสียงเข้าไปถึงที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้เนี่ยนะครับ ก็เป็นภาพอย่างที่เห็นคือมีขบวนแห่ เดิน รอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับวนรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยสามรอบ บรรยากาศวันนี้คึกคักฮะอย่างที่บอกสงกรานต์นะครับ ก็มีเสียงเพลงสงกรานต์มีการฟ้อนการรำ โดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ฮะขบวนมาถึงก็วนกันสามรอบ วนกันสามรอบ แล้วเขาก็เอาผ้าเนี่ยไปขึงฮะ ไปขึงมีหลายๆข้อความอย่างเช่นราษฎรปกป้องสถาบันปรีดี
นะคะ
ชะลอการรื้อถอนสถาบันปรีดี
การ
ทำงานด้วยหัวใจบริสุทธิ์คือผลสุทธิของชีวิต ที่น่าสังเกตคือว่าวันนี้เจ้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน
ทางการ
และกองร้อยน้ำหวานเนี่ยมากันเยอะ มากันเยอะเลยทีเดียวตรงบริเวณถนนดินสอ แล้วก็ซอยลาดดำเนินกลาง นะครับมากันแน่นเลย
ตำรวจได้นำ
นี่จะเห็นนะครับว่ามีตำรวจมีอะไรมากันเยอะเลย ขณะเดียวกัน รุ้งปนัสยาครับบ่ายสามกว่าๆรุ้งปนัสยาเนี่ยก็มาด้วยฮะมาปรากฏตัวนะครับที่บริเวณแถวแมคโดนัลล์พร้อมกับเบญจาอาปัน มาที่นี่แล้วนี่ฮะเบญจาอาปันนี่ใส่เสื้อเหลืองนะฮะมาถึงเนี่ยก็มา สาดน้ำเล่นกันนะมาเล่นน้ำกันแล้วใช้ขันน้ำนะขันน้ำของเบญจาเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะ
เพิ่งเข้ามา
จะเขียนว่าขันน้ำของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านผู้ชมจำได้ไหมที่พลเอกประวิตรเขาแจกขันน้ำอ่ะ นะแล้วน้องเบญจาก็เอาขันพลเอกประวิตรเนี่ย มาเล่นน้ำด้วยนะครับ ทีนี้
เราอยู่บริเวณ
สถานการณ์ตรงนี้เนี่ย
ค่ะซึ่ง
ผ่านไปสักระยะหนึ่ง
การจัดชุมนุมนะคะของ
ตำรวจกลุ่มหนึ่งฮะมีตำรวจกลุ่มหนึ่ง นะครับเป็นตำรวจคอฝอ
ตำรวจได้นำ
นั่งรถผ่านมาฮะไม่แน่ใจว่าจะไปไหนนะครับนั่งรถผ่านมานี่ผู้ชุมนุมเขาเห็นฮะ เขาก็เลยเดินเข้าไปหาเลยครับบอกตำรวจมาทำไม มีรถกระบะตำรวจคอฝอมีรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจคอฝอ ผู้ชุมนุมเขาก็ไปดักอยู่ข้างหน้าเลยฮะ แล้วยังไงฮะทุกคนมีอาวุธในมือเห็นไหมฮะคือปืนฉีดน้ำ สงกรานต์อาวุธก็คือปืนฉีดน้ำขันน้ำขวดน้ำ ก็เข้ามาคุยกับตำรวจว่ามาทำอะไร ตำรวจก็ขอจะผ่านไป ภาพที่เห็นคือแบบนี้ฮะ นี่ โดนฉีดน้ำกันไปนะครับ ตำรวจก็ใช้โล่เนี่ยป้องกันเอาไว้ผู้ชุมนุมก็อยู่สองฝั่งสองแถวฉีดน้ำใส่ตำรวจ นะฮะ จนกระทั่ง ขบวนผ่านไป จนกระทั่งขบวนผ่านไป ทีนี้ ยังไม่จบนะฮะ ปรากฏว่าไม่กี่นาทีถัดมาเนี่ย ระหว่างที่เขากำลังเล่นฉีดน้ำกันอยู่เนี่ย ผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยนะครับเขาวิ่งกรูไปตรงบริเวณซอยดำอ่าซอยซอยดำเนินกลางเหนือ ไปทำอะไรฮะไปฉีดน้ำตำรวจฮะ เอ๊ะปกติเราจะเห็นตำรวจฉีดน้ำผู้ชุมนุมนะผู้ชมจำได้ไหมตำรวจจะเอาจีโน่มาแล้วฉีดน้ำผู้ชุมนุมแต่วันนี้ภาพกลับกัน ตำรวจต้องมายืนเอาโล่บัง แล้วผู้ชุมนุมเอาน้ำไปฉีด ผู้ชุมนุมฉีดตำรวจฮะเอาน้ำไปฉีดตำรวจ เทใส่โล่ตำรวจ จนกระทั่งแกนนำเองเนี่ยก็ต้องออกมาบอกอาหยุดพอแล้วพอแล้วฉีดพอเป็นพิธี มาฉีดตำรวจให้รู้ว่าเป็นการเล่นสงกรานต์นะครับนี่บอกพอเป็นพิธี ก็ถอนกันออกมา ถอนกันออกมา มีจังหวะหนึ่ง รุ้งปนัสยากับเบญจาอาปันเนี่ย เขาเดินไปที่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งอยู่ถัดจากแมคโดนัลด์ไม่ไกลนะครับซึ่งปกติร้านนี้เนี่ย นักข่าวเราไปทำข่าวก็จะไปนั่งตำรวจนอกเครื่องแบบนะพวกสายสืบต่างๆก็จะไปนั่ง รุ้งไปถึงตรงนั้นแล้วก็พยายามจะคุยบอกว่านี่เห็นตำรวจอยู่ตรงนี้ ขอรดน้ำหน่อยได้ไหม ขอรดน้ำดำหัวตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายหนึ่งหน่อยได้ไหม เพราะเข้าใจว่ารู้จักกันดี ก็เลยพยายามที่จะตะโกนเรียกฮะให้ นายตำรวจซึ่งรุ้งเนี่ยรู้จักนี่นี่กวักมือออกมาบอกให้ออกมา จะขอรดน้ำซะหน่อย นะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ยอมออกมานะฮะยอมออกมา แล้วให้รุ้งปนัสยากับเบญจาอาปันเนี่ย ร่วม รดน้ำดำหัว นะฮะ แล้วพี่ตำรวจก็บอกว่าอ่ะคดีก็ว่ากันไปนะไม่เกี่ยวข้องนะคดีก็เป็นคดีไป ส่วนวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรดน้ำดำหัวเพราะเป็นวันสงกรานต์ไม่ว่ากัน นะฮะแล้วก็อวยพรด้วยนะครับอวยพรด้วย บอกให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จนะฮะนี่ นี่ลุงบอกขอรดน้ำตำรวจฮะ และนี่เป็นตำรวจระดับชั้น ผู้ใหญ่ด้วยนะฮะที่อ่านี่ชี้เอาอีกคนหนึ่งด้วยนี่ บอกขอรดเลยสองคน นะครับ พอกิจกรรมตรงนี้เสร็จเนี่ยท่านผู้ชมครับ กิจกรรมสำคัญที่เกิดขึ้นถัดจากนี้ก็คือว่า เป็นการรดน้ำอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย คือหรือที่เรียกกันว่ารดน้ำประชาธิปไตยนะครับผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็ส่งตัวแทนฮะขึ้นไปบนพานแว่นฟ้าเนี่ยพานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่นะครับ แล้วก็ร่วมกันนับถอยหลัง นะร่วมกันนับถอยหลัง แล้วก็เทน้ำเนี่ยลงไปบนพานแว่นฟ้าของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับเป็นการรดน้ำเชิงสัญลักษณ์แสดงถึงการรดน้ำประชาธิปไตย นอกจากด้านบนแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่า ด้านล่างของบริเวณฐานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีหมุดฮะ หมุดคณะราษฎร เป็นหมุดจำลองนี่นะครับที่เขาเอามาตั้ง แล้วก็ให้คนเนี่ยนะครับไปร่วมรดน้ำกันไปรดน้ำหมุดนะครับก็เป็นการรดน้ำประชาธิปไตยไปด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ พอเขารดน้ำตรงนี้เสร็จเนี่ยท่านผู้ชม จังหวะหนึ่งเนี่ยมีการนำรถน้ำขนาดใหญ่ นะผมไม่แน่ใจว่าภาพจะทันช่วงนั้นไหม รถน้ำขนาดใหญ่ นะครับเป็นรถฉีดน้ำเลย เอามารดรอบพื้นที่เลยฮะ เอามาฉีดน้ำรอบพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลย เพื่อเป็นการแสดงถึงการล้างความไม่สะอาดล้างความสกปรก ให้ประชาธิปไตยกลับคืนสู่ความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็น กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมาจนถึงช่วงเมื่อสักครู่ที่คุณเบญจพรรายงานให้เราทราบ นะครับว่ามีการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มนี้นะครับทะลุฟ้ากับสปปสแต่ว่าสปปสเนี่ยเขาก็แยกย้ายออกมาแล้ว ประมาณสักหกโมงเศษๆเข้ามาร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมี นะฮะนี่จังหวะที่ นี่เป็นจังหวะนะครับที่เนี่ยกลุ่มสปปสเขามาฮะ แล้วเขาก็อยู่ฝั่ง ฝั่งเมธาวลัยสอนแดงนะ นะแถวแนวนั้นเนี่ยนะครับร้านอาหารแถวนั้นเขาก็มาแสดงออกนะครับด้วยการร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขามาทุกวันที่สิบสามของทุกเดือนอยู่แล้วไม่ได้ตั้งใจมาที่จะเผชิญหน้ากันแต่อย่างใด มาแสดงออกเฉยๆนะครับ ส่วนฝั่งผู้ชุมนุมทะลุฟ้าเองฝั่ง WEVO เองเนี่ยก็อยู่บนฐานของอนุสาวรีย์อยู่คนละฝั่ง มีตำรวจเนี่ยกั้นกลางอยู่ มีรถตำรวจกั้นกลางอยู่นะครับมีการตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำกันไปมาข้ามไปข้ามมานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีเหตุปะทะจนกระทั่งพอเขาได้แสดงกิจกรรมเสร็จเนี่ยแปดโมงกว่าเอ่อสิบแปดนาฬิกากว่าๆเนี่ยกลุ่มสปปสเขาก็ เคลื่อนกำลังออกไปนะครับกลับไปยังลานคนเมืองอย่างที่ ที่เขารวมตัวกันนะครับก็ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นระหว่างสองกลุ่มในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าตำรวจเนี่ยเต็มเลยนะครับวันนี้เพราะกลัวฮะว่าจะมีปัญหา เพราะว่าสองฝั่งเองก็อยู่ในพื้นที่ซึ่งใกล้เคียงกันมากห่างกันแค่สี่เลนถนนนี่เองนะฮะ สุดท้ายไม่มีอะไรก็ดีแล้วครับก็ถือว่าจบกิจกรรมไปสำหรับสปปสส่วนกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ของทะลุฟ้ายังคงอยู่นะครับยังคงอยู่เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวเนี่ยเราจะตัดสัญญาณ รายงานสดเข้ามานะครับว่าเป็นอย่างไรมีอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณเบญจพรยังคงอยู่ที่นั่น
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ